สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูทิวาก็จะมาสรุปเนื้อหานะครับ เกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ ส่วนหัวข้อที่คุณครูจะนำมา สรุปวันนี้นะครับก็คือ ภูมิปัญญาไทยสมัยอยุธยานะครับคำว่าภูมิปัญญาไทยเนี่ย นักเรียนก็เคยจะได้เรียนหรือบางคนก็ทราบมาแล้วนะครับ เช่นอะไรลูก มีอะไรบ้าง เช่นเบ็ดใช่ไหม กระติบข้าวใช่ไหม กระจาด นะครับ เสื่อ หลายสิ่งหลายอย่างเลยที่นักเรียนเห็นนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องนี้แหละนะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับ ภูมิปัญญาไทยหมายถึงพื้นความรู้นะครับ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญที่คนไทยได้สร้างสรรค์และสืบต่อกันมา ภูมิปัญญาไทยในสมัยอยุธยาสามารถถ่ายทอดทางศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น โดยมีปัจจัยพื้นฐาน 3 ข้อ นะครับ มีปัจจัยพื้นฐาน 3 ข้อนะ ข้อที่ 1 ก็คือ สังคมเกษตรกรรม นะครับ แน่นอนนะครับอยุธยาตอนนั้นน่าจะเป็นสังคมเกษตรกรรม ในเรื่องของอุตสาหกรรม น่าจะไม่มีเกือบ 100% นะครับ อาจจะ 90% เลยไม่มีนะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วจะปลูกพืชปลูกผักนะค้าขายในเรื่องของภาคเกษตรนะครับ แล้วก็ของป่าซะส่วนใหญ่ถูกไหมครับ ข้อที่ 1 ก็คือสังคมเกษตรกรรม อยุธยาตั้งอยู่ในบริเวณที่เป็นลุ่มแม่น้ำนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ผู้คนที่ จะสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยนะครับ ต้องทำให้สอดคล้องกับการดำเนินชีวิต เช่น เรือนไทยนะครับ มีใต้ถุนสูงสาเหตุที่เรือนไทยแล้วมีใต้ถุนสูงนี่เพราะอะไรลูก เพราะว่าตอนที่น้ำไหลหลากหรือตอนที่น้ำท่วมจะได้ไม่เกิดปัญหาถูกต้องไหมครับ เพื่อป้องกันน้ำท่วมนี่แหละนะครับ เรือนแพบริเวณ พระนครศรีอยุธยา การสร้างและใช้เรือเป็นยานพาหนะสัญจรในทางน้ำนะครับทำไมต้องเป็นทางเรือ ก็เพราะว่าในสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะครับ ลักษณะของการเดินทางทางบกยังไม่พัฒนาและก็ยังไม่สะดวกเท่าที่ควร นะครับ ทางที่พวกเราเห็นทางยางมะตอยเนี่ยนะ น้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับ น้อยมากๆนะ ซึ่งในเส้นทางคมนาคมหลักของชาวอยุธยาส่วนมากจะเป็นทางน้ำนะครับ เพราะว่ามีความสะดวกสบายและก็ไปมาง่ายนะครับ ต่างประเทศเข้ามาก็ง่ายนะครับ เพราะว่าอยุธยาก็มีแม่น้ำล้อมรอบนั่นเองนะครับ ต่อมาสังคมพระพุทธศาสนานะครับ สังคมพระพุทธศาสนาก็คือประชากรอยุธยาส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะครับ จึงยึดหลักธรรม เป็นการเหนี่ยวนำจิตใจในการดำเนินชีวิต เช่น การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การให้อภัย การมีขันติธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ เกี่ยวข้องกับสถาบันศาสนาโดยสิ้นเชิงนะครับ โดยเฉพาะหลักธรรมในเรื่องของการที่เราทำดีแล้วได้ดี การทำชั่วแล้วได้ชั่วเนี่ย ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับทำให้สังคมไทยเราอยู่แบบมีความสุขนะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายนะครับก็คือสังคมนานาชาตินะครับ ภูมิปัญญาไทยสำคัญและก็เกี่ยวข้องอะไรกับสังคมนานาชาตินะครับ ก็คือเนื่องจากปัจจัยภูมิศาสตร์และทำเลที่ตั้งเอื้ออำนวยให้กับกรุงศรีอยุธยาสามารถติดต่อสัมพันธ์กันกับดินแดนต่างๆ ทั้งที่ใกล้เคียงนะครับ ห่างไกลได้สะดวกนะครับ ไม่เป็นปัญหาเลยนะครับ ซึ่งเป็นผลให้เป็นศูนย์กลางทางการค้า ไม่ว่าจะเป็นเอเชียด้วยกัน หรือไม่ก็ยุโรปนะครับ ประเทศที่เข้ามาทำการค้ากับเราประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ลาวนะครับ ลาวหรืออาณาจักรล้านช้างนี่แหละนะครับ ที่ติดเราเนี่ยนะ มอญ มาลายู เปอร์เซีย จีน ญี่ปุ่น อินเดียนะครับ เอ๊ะ อินเดียนี่เข้ามาทำอะไรกับเรานะ นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยนะครับ อินเดียนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีศาสนาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องมาเผยแผ่ศาสนานั่นเองนะครับ แล้วก็โซนชาวตะวันตกนะครับ ก็จะมีโปรตุเกส อังกฤษ ฮอลันดา หรือฮอลแลนด์ สเปน ฝรั่งเศส กรีกนะครับ เหล่านี้ก็จะมาค้าขายนะครับ หรือไม่ก็ในเรื่องของพระพุทธศาสนาในเรื่องของศาสนานะครับคุณครูไม่ได้บอกว่าพระพุทธศาสนานะลูก อาจจะเป็นคริสตศาสนาก็คือพระเยซูนี่แหละนะครับ หรือไม่ก็อิสลามนะครับ ศาสนาอิสลามก็คือนบีมูฮัมหมัดนี่แหละนะครับ หรือพระอัลเลาะห์นี่แหละนะครับ ปัจจัยเหล่านี้ทำให้สังคมอยุธยาเป็นสังคมนานาชาติ ผสมผสานวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกและก็ตะวันตก และก็ทำให้อยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านภูมิปัญญาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันที่เราเห็นก็คืออะไรลูกร้านจักสานใช่ไหมยังมีอยู่นะ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในหมู่บ้านในตำบลของคุณครูในหมู่บ้านของคุณครูยังสามารถสืบสานมาได้จนถึงปัจจุบันนะครับ การสานกระติบข้าวการทำฟอยล์การทำไม้กวาดทำเบ็ดทำข้องอะไรอย่างเงี้ยเห็นในปัจจุบันนะครับ บ้านนักเรียนก็คงจะมีเช่นเดียวกันนะครับร้านจักสานเต็มเลยนะครับภูมิปัญญาทั้งนั้นนะครับเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับที่ลูกหลานรุ่นหลังๆเนี่ยได้สืบทอดแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันให้พวกเราได้ชมกันนะครับคุณครูขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ